จับมือ
จับยัง เราหน้ายามแรง ไปใส่เจ้า เบิ่งตะกร้าบ่
แม่
ใส่ตะกร้าเฮา มาได้ไหมมาไปได้ไหม ซาแท้
โทรศัพท์เหียเลยกิน
โทรศัพท์ตก
เออ
อย่าให้มันตกเลยเนาะ ตะกร้าชะชะ ชะ ชะ ใกล้เข้าตะกร้าชะชะ ชะ
เรียน
ชะ ชะ
ปวดเหนื่อยดิ
เงียบหน่อย
น้องยังคือบอกไป
ตะกร้ายาวแล้ว ประมาณสิบเซน อีกทิศหน้าก็สิได้ดำอยู่ดอก ทิศหน้าทิศฮื้อพุ่นอีกสองทิศพุ่นละ หน้าก็ยังบ่ได้ไถ น้ำมีแล้วน้ำไปไปย่างไปเฮา <coughs> ย่างไปพุ่น
ย่างไปใส่
เฮาย่างไปเบิ่งผู้ซุปปุอ้อยไป
ปะ
ผู้ไปไปย่างไปย่างไป
ยานขี้ตมตกขี้ตม
ย่างย่างตก
ตกแต่เจ้เลย
ไปไป
ไอละฮักเลย
ไปละหักเลย
ฮักเลย
ไปไป
ไปทางนี้ก็ได้ลุง
ไปย่างไปย่างไป
มันจึงฮอตไป
ย่าง <coughs> มื้อนี้วัน
แต่ก็เฮาคือลายแท้
วันพุธ โอ้เฮาตกหลายเด้ปีนี้ เฮาตกห่างเนี่ยตกห่างมันก็คือหลายนะ กาเฮาห่างปีนี้ มาวันเสาร์สิได้ไถนาวันเสาร์
ไอ้ตกขี้ตมเด้อ
นี่ ไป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  ไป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 
ลุงเวียงรถใช้ทอง ใส่ทองเลือดก็ไปไกลเลือดชื่อจนหมดใจ
ไปไปย่างไป
อือไปทางนี้อีกไปทางนี้อีกที
ไปไปไปนี่ซื้อเลยซื้อเลย
เออไอ้สิไปเลย
ไปซื้อนี่ไปนี่ก็ได้นี่ ไปทางไหนไปไปไปทางเก่าไปข้ามเลยข้ามเลย
ไปทางนี้
ไปข้ามไป
เยอะ
ไปอย่าไปทางนี้ไปทางนี้ไปนี่นี่
เก่งได้ไง เออลุงเวียงนี่
ไปนะ
ใคร
ไข่หอย ไปไปไปอย่ามันไป พวกไปปลูกอ้อย
ไออยากเอาไปกิน
มันกินบ่ได้ไม่เคยกินไข่หอยแดงไป
แกะ
ไปไป
ให้ให้เอามือแกะ
ไปไปไป
โพขี้ตุ่ม
ขี้ตุ่มบัวไปไป
บุ
ไปไปไปข้ามไป
ยัด
ไป
ยัด
ไป ไป
ไปทางเก่านี่ฮะ
อ๋อทางเก่าไปแล้วทางเก่าไปไปไปบ้าเจ้าเลย
มานะ
ไปนี่ ไว้ได้ โอ้ยท่าเจ้าเลย
เออท่าแม่
มามาไว้ยังวะ ไปไปจะให้ย่างบ่ลงขี้ตุ่มไผสิเคยลงขี้ตุ่ม
ขี้วัว
ฝนสิตกเลยฮู้มืดมาแล้วฮู้
มันสิมาแล้ว
มืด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 มามืดฝนมาเลย พูดดิทางหูให้บ่
ไปไป
ไปไปไปเบิ่งปลูกปลูกปลูกอ้อยปลูกอ้อย
โอ้ย
อือเออโอ้ย <coughs> ไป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 อัดคันไว้ประตูฮะ บ่บ่อัดประตูก่อน
เวียง น้ำมันน้ำป่าเต็มเลยบ่
<coughs> อ๋อบ่ได้ดูดซ้ำปีนี่นะ
บ่ได้ดู
ไป
ไอ้จับมือ มันนี่ไอ้จับไอ้จะจับ
<coughs> ไป เด้
อืมมีขี้งัว
ปลูกอ้อย เขี้ยวขี้งัวค่อยเอามาใส่มื้อนั้นเด้อ
มันไปเอามาใส่ขี้งัวนี่
ปีนี้บ่ได้ปลูกมันปลูกอ้อยแทน อ้อยอ้อยอ้อย <coughs>
มันไปเอามาใส่ขี้งัวนี่
ค่อยนี่แหละมาใส่มื้อนั้นเด้อซะ ไปขนขี้งัวมาใส่
จะเอาใส่ จะเอาขี้งัวใส่
ฮะ น้ำกินอยู่ น้ำกิน อยู่ท้ายเอ๊ะ
บ่อยู่ค่ะ น้ำ
ไปเอาน้ำกิน พ่อเฒ่าให้ไปเอาน้ำกิน
อันจับมือ
ผู้น้ำกินไว้อยู่ตะกร้าพะนายเอ้ย
น้ำกินอยู่ตะกา
อืม ไว้อยู่ตะกร้าพะน้ำกิน้
เมียเอ ยไปไปไวแท้
เอาไว้แล้วฝนสิตกเลย
หนูเมียง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ค่อยค่อยค่อย มาโทรศัพท์มันจะสิตกน้ำนะ
ตกน้ำปุ่มแปมเลย
มา บ่ขยับ
ไอ้สิเบิ่งคลองก่อน
พอไปทางใดบัดนี้
ฮะ ไปทางนี้แล้ว
ไปทางเก่าพี่ไป
หมดแล้วไอ้ไปทางนี้
จะไปบ่ได้ทางนั้นขี้ต้มอ่ะ
โอ้ย
ผู้ <coughs> หายบ่ไปแล้ว ฝนให้ขี้ตกนี่ยืนท่าบ่มา <coughs> ผู้น้ำกิน ให้ยังบ่ได้ไถ วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์สิมาไถนาวันเสาร์ สะ สะ ไก่เข้าตะกร้า สะ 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 สะสะ สะ สิข้ามได้อยู่บ่บ่นี่มึง ขี้ตุ่มนี่ ได้อยู่เนาะ กึบกึบกึบ อืม เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดคลอง นานี่ ฝนตกค่ำฝนตกค่ำกำลังออกเมือ ฮะ ฝนตกค่ำกำลังออกเมือ ฝนตกค่ำเฮานี่ เมื่อไรเนาะเมื่อไรเนาะ มันมันบ่ได้ตกแห้งนี่ ค่อยค่อยๆนะเศร้าฝนก็บ่
เอา ไข่ เจ้าไว้
เมื่อไรเนาะ
เลย ทำ
เฮ็ดสเต็กน้ำไว้
รถกำลัง
อันนี้ ฝนสิตกฝนสิตก ฝนกำลังมา เออแสงไหล
เลี้ยงเด็กน้อยออกไปเลี้ยง
ไหล ใส่อยู่ใส่ ใส่อยู่ใส่อยู่ อืม
เอา เอาคน
อยู่ขี้เหงื่อนะ
คนให้เทศบาลอยู่
เทวดาคิวป่ะ
อืมคนให้มาสวงเอาสี
เออ
สีไม่ใช่
เนาะ เอ๊ะฮอดเฮือนเลย
ไทยมันเป็นพิเศษ มันคิว
เฮือนแล้ว แล้ว เฮือนแล้ว
เอาและ
แล้ว
นักที่โต๊ะในปามือและ
นี่
เรียกรถหาย
บ่เปียกอยู่พี่ฝนบ่ได้ตกซ้ำ